คลิปนี้เดี๋ยวพาไปดู location oil pump กันนะครับ เออเดี๋ยวครับ oil pump มาก่อนนะ นี่ oil pump ในใน map ของ Fjordur นะฮะ เราไปดูกัน โอเคเอามาสักสองอัน อืม อ่า oil pump มันจะอยู่แถว แถวเมืองมังกรนะครับ นกออกมาก่อน อืม แถวนี้ ถ้าในแมปก็จะเป็นเมืองมังกร นี่นะฮะ โอ้ ในแมปก็จะเป็น มันจะเป็นบ่อเหมือนบ่อซากสัตว์ซากน้ำมันนะครับมันจะมีให้เราสามารถขุดเป็นน้ำมันก้อนได้หรือ สามารถเอา oil pump เนี่ยเอาไปวางได้นะ นี่ เจอแล้วหนึ่งตำแหน่ง ตรงนี้นะครับเหลืองๆเนี่ย ก็คือสามารถเอา oil pump วางได้ ลักษณะที่จะวางได้คือตรงตัวนี้เหลืองแบบนี้ เราก็จะลาก oil pump มา พิกัดดูได้ตรงที่ตัวหนังสือสีฟ้ามุมบนซ้ายมือผมนะฮะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้า กับ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า นะ ถ้าไปใกล้มันจะบอกว่า ออยเวียนนะครับ กดเลขสามใส่ สามารถวางได้เลย โอเค แล้วก็จะทำการปั๊ม นี่อันหนึ่งละของเรา ต่อไปก็ อีกตำแหน่งเนี่ย ต้องบินดูนะครับเผื่อถ้ามีใครมาวางก่อนก็เราก็อดเลยนะ อันนี้ใช่หรือเปล่า มีก้อนหิน เออ นี่ไง เนี่ย หน้าตาแบบนี้ จัดการกับ ตัวนี้สิ ได้อยู่รอบๆ นี่เลย มาไปอีกอันนึง มีห้าสิบสล็อต โอเค ปั๊มกันไปยาวๆ แล้วก็ที่เป็นน้ำมันอ่ะ มันจะเป็นหน้าตาก้อนแบบนี้ครับ เราก็เอาพริกเนี่ยนะ มาขุด นี่ดำๆอย่างนี้ ก็จะได้น้ำมันด้วยหินด้วย ส่วนไอ้กระดูกนี่ก็ขุดได้เหมือนกันครับ เป็นรอซอลนะครับ ที่ดืดๆปุๆนั่นแหละน้ำมัน ลงไปว่ายเล่นได้ โอ้ยน้ำมัน มีเยอะครับแถวนี้ อ่ะมันก็จะปั๊มมาเรื่อยๆครับ เราก็ รอเก็บอย่างเดียว ดู location อีกทีนึง นี่เลยข้างล่าง โอเค ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ